หนึ่งวันทันเหตุการณ์กับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น วันนี้ สิบเก้า พฤศจิกายนเป็นวันแรกของการเริ่มกระบวนการปักหมุดชั่วคราวบ้านหนองจานหนองหญ้าแก้วเริ่มที่หลักหมุดที่ สี่สิบสอง หลังเมื่อวานนี้ไทยกัมพูชาประชุมยาวนานกว่า เจ็ด ชั่วโมง สิบห้า นาที พันเอกเกรียงไกรบุญเติมผู้อำนวยการกองภูมิศาสตร์กรมแผนที่ทหารกองทัพไทยในฐานะหัวหน้าคณะปฏิบัติคณะสำรวจปักหมุดชั่วคราวฝั่งไทยได้เปิดเผยกับสื่อมวลชนหลังการประชุมว่าการประชุมเสร็จสิ้นลุล่วงไปด้วยดีวันนี้คงต้องดูความร่วมมือของกัมพูชากับการปักหมุดชั่วคราววันแรก ทางนี้มีรายงานเพิ่มเติมว่าการประชุมนั้นเป็นไปด้วยความเคร่งเครียดและสามารถหารือกันได้เรียบร้อยเดิมจะมีการเจรจากันสามหัวข้อคือการบินโดรนสำรวจพื้นที่การปักหมุดชั่วคราวในพื้นที่อ้างสิทธิ์และรังวัดพื้นที่แต่ปรากฏว่าที่ประชุมเมื่อวานนี้ตกลงกันได้แค่สองหัวข้อนั่นคือเรื่องของการบินโดรนและการปักหมุดชั่วคราวในพื้นที่อ้างสิทธิ์ส่วนเรื่องการรังวัดพื้นที่ยังไม่สามารถตกลงกันได้เพราะกัมพูชาต้องการเข้ามารังวัดในพื้นที่ประเทศไทยจึงยังไม่ได้ข้อยุติในกรณีนี้ ชนนพัฒฐ์ สสสงขลาพรรคกล้าธรรมโพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวยืนยันถ้าผลการตรวจสอบแล้วพบว่าผิดจริงพร้อมยุติบทบาททางการเมืองในทันทีโดยข้อความโดยสรุปคือในฐานะสสผมถือความโปร่งใสและยืนอยู่บนหลักนิติธรรมเป็นสิ่งสำคัญที่สุดจึงขอชี้แจงให้ชัดเจนว่าพร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทุกขั้นตอนอย่างเต็มใจไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบของปปงหรือหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องและยินดีให้ตรวจสอบจนถึงที่สุดเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงทั้งหมดปรากฏอย่างตรงไปตรงมาสำหรับกรณีที่ผมไม่ได้เดินทางไปชี้แจงกรรมาธิการนั้นก็ต้องบอกว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะหลบเลี่ยงการตรวจสอบเพราะการตรวจสอบที่มีผลผูกพันตามกฎหมายจริงๆคือกระบวนการยุติธรรมซึ่งผมก็ให้ความร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับทุกหน่วยงานมาโดยตลอดและพร้อมให้ตรวจสอบในทุกมิติยืนยันถ้าผลการตรวจสอบสรุปว่าผมผิดจริงผมพร้อมยุติบทบาททางการเมืองในทันทีและก็เชื่อว่าคนทำงานให้ประชาชนต้องยอมรับทุกผลลัพธ์ของการตรวจสอบแต่ขณะเดียวกันก็เชื่อมั่นในข้อเท็จจริงและหลักฐานที่มีว่าสามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองได้ และผมขอให้พี่น้องประชาชนเชื่อมั่นว่าจะยืนหยัดสู้ในกระบวนการยุติธรรมตามหลักฐานและข้อเท็จจริงโดยไม่โต้เถียงใครไม่กล่าวโทษใครและไม่ใช้วาทกรรมทางการเมืองตอบโต้ใครทั้งสิ้นผบตรพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรพูดถึงความคืบหน้ากรณีเยาวชนหญิงวัย สิบสอง ปีถูกแม่พาไปทำงานที่ร้านนวดที่ประเทศญี่ปุ่นและมีการบังคับเรื่องการค้าประเวณีโดยบอกว่าเรื่องนี้ต้องแบ่งเป็นเรื่องทั้งในประเทศและนอกประเทศซึ่งมอบหมายพลตำรวจเอกธัชชัยปิตาเนียรบุตรรองผบตรประสานทั้งตำรวจญี่ปุ่นและตำรวจไต้หวันตอนนี้เด็กอยู่ในความดูแลของตำรวจญี่ปุ่นอยู่ในขั้นตอนการซักถามเหยื่อถ้ากระบวนการเสร็จสิ้นแล้วญี่ปุ่นจะส่งตัวเด็กกลับประเทศไทยส่วนตำรวจไต้หวันก็คุมตัวแม่ของเด็กเอาไว้ดำเนินคดีในอีกฐานความผิดหนึ่งโดยไต้หวันอยู่ระหว่างการสอบสวนแม่เด็กซึ่งสองประเทศอยู่ระหว่างการประสานงานกันถ้าตำรวจญี่ปุ่นจำเป็นต้องสอบสวนหรือสอบปากคำแม่เด็กเพิ่มเติมก็จะประสานกับตำรวจไต้หวันตามขั้นตอน ส่วนตำรวจไทยก็ประสานกับตำรวจไต้หวันแล้วถ้าหากสอบสวนแม่เด็กเสร็จสิ้นกระบวนการของไต้หวันและไม่ได้ส่งตัวให้ตำรวจญี่ปุ่นขอให้ประสานส่งตัวผ่านตำรวจไทยเพื่อที่จะนำแม่เด็กนั้นมาดำเนินคดีในประเทศไทยต่อไปซึ่งตอนนี้กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ได้แจ้งความและพิจารณาคู่ขนานในการสอบสวนเส้นทางที่เกี่ยวข้องกับบุคคลที่เป็นเครือญาติทั้งหมดในเรื่องเงินและเรื่องของความผิดของแม่เด็กเบื้องต้นอยู่ระหว่างการสอบสวนและกำลังทำหนังสือส่งอัยการสูงสุดพิจารณาว่าคดีนี้จะเป็นคดีนอกราชอาณาจักรหรือไม่ ประเทศไทยหลังจากนี้อุณหภูมิจะลดฮวบโดยกรมอุตุประกาศเตือนฉบับที่เก้าอากาศหนาวเย็นไทยตอนบนฝนตกหนักที่ภาคใต้ช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิจะลดลงมีอากาศเย็นถึงหนาวและมีลมแรงภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกอุณหภูมิลดลงเช่นกันโดยภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดประมาณ ห้าถึงเจ็ด องศาเซลเซียสต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบเจ็ด องศายอดภูอากาศหนาวจัดต่ำสุด หก องศาภาคเหนืออุณหภูมิลด สี่ถึงหก องศาอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสส่วนยอดดอยนั้นอากาศหนาวถึงหนาวจัดต่ำสุด สี่ องศาภาคกลางอุณหภูมิลดลง สามถึงห้า องศามีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ด องศากรุงเทพมหานครปริมณฑลอุณหภูมิลด สองถึงสี่ องศากับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาภาคตะวันออกอุณหภูมิลด สามถึงห้า องศามีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด องศาส่วนภาคใต้ฝนจะตกหนักในหลายพื้นที่โดยมีฝนฟ้าคะนองอยู่ประมาณร้อยละหกสิบถึงร้อยละแปดสิบและฝนตกหนักในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้